คลิปตอนนี้นะคะ เรายังไม่
ยังไม่ได้
จบนะ เราจะไปคันเขื่อนต่อกัน
ฮะคันเขื่อนอีกเหรอ
ใครจะเอาบ้าง พี่น้องเอาไหม
หนูมีหมอของตัวเองอยู่แล้ว
นี่
มีหมอแย่งหนู
โอ้ย
เปรี้ยวให้หนู คลิปนี้ยังไม่จบอีกต่อไปนะ
ไม่อยากใส่หมวกใส่หมวก
คลิปนี้ยังไม่จบ ใช่
เอามาเอาพ่อถ่ายวิดีโอเหรอเอามันเป็นวิดีโอเฉยเลย
พ่ออุ้มหนูลงไปด้วยหนูกลัว กลัวมาก กลัว จับนี้ก็ลงมาแล้ว
ว่าเกลเธอสิบเกลเนาะ
สูงเลย
ไปขึ้นไป
สูงมาก
เร็ว
ทันจิโร่ทันจิโร่ ไม่แน่นอน
ลองรถเด้อ มีรถเพิกบ่
วางด้วยว่างรถ ยังหาดู
แต่น้ำมันลดอ่ะ
คุยรถ
เฮ้ย
ตรงนี้ถ้าคนขับรถมาอุ้ยมันเหมือนถนนรถเลยอ่ะ
แล้ว
โอ้
มีหมากกระทันนะ
โห รถมันไง ตอนนั้นใช่ไหมน้องคนโปรดมาถึงไม่ที่รถน้องคนโปรดบอกว่า ตรงนู้นเลยใช่ไหมมันเป็นสไลเดอร์น้องคนโปรดบอกน้องคนโปรดบอกใช่ไหม
เรื่องแม่น้องของหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่สไลเดอร์
พี่นุกล้มตรงนี้ พี่นุก
แต่
ล้มตรงนี้พี่นุก ตกได้ เดี๋ยวพี่เห็นแล้วอาจุ๋มก็อุ้มพี่นุกแล้วอาเฟรมก็
สีอร่อย เราจะไปสปริงเกอร์นะคะ
รีบวิ่งมาบอกอาจุ๋มเลย สปิกมีเรื่องตลกด้วยนะ อะไรนะมีเรื่องตลกด้วย
น่ะกันนะ
อะไรเหรอ
กัน
มีเรื่องตลกด้วย
รถเราอยู่โน่น
น้องคนโปรด น้องคนโปรดไม่ใช่อาจุม
พี่วิ่งไม่ทัน
เราจะไปสปริงเกอร์นะคะ มีคนถ่ายตามหลังเราอยู่ว้าวกูจังเลย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปถึงโน่น
แล้วพี่ก็เหนื่อย แล้วพี่ก็ตก
อันที่จริงมันจะมีน้ำมาถึงนี่นะพ่อ
เออก็มันแห้งไงน้ำมันแห้ง
นี่เราจะมาดู นี่กันนะคะทุกคน มานี่
พี่แกมีโทรศัพท์แล้วนะ
เฉยมาก
ตอนนี้เห็นโทรศัพท์
โอ้โห มันไกลมากถ้าเราลงไปนี่เราตายไหมอะ
แค่ว่าอันที่จริงอ่ะ มันจะอะไรเขาเรียกว่าอะไร